สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Mini World นะทุกคนนะกับอ่าอ่าที่พี่ชอบบ่นนะว่า map ชินโกะทำไม monster มันตีแรงนะทุกคนนะ ก็มีน้องเขามาบอกครับว่าเราเล่นเป็นดาวม่วงอ่ะมอนมันเลยตีแรงครับทุกคนครับ เออ แล้วที่แบบหมูวัวอะไรเงี้ยมันตีเราคืนนะทุกคนก็เป็นเพราะว่าเราเล่นดาวม่วงครับ มันจะใส่ plugin อัตโนมัติมาให้เรานะ พี่ก็เลยอยากจะมาลองดูว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะทุกคนนะ นี่เราเข้าเกมมานะครับทุกคนครับ มันเป็นเวลาแปดโมงแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเราตามหา monster ก่อนนะครับ พี่ก็เลยจะมาลองนะทุกคนนะ นี่เป็นดาวเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือแบบเอาชีวิตรอดปกติทั่วไปเนาะทุกคนเนาะ มาดูความโหดของ monster นะครับเนี่ย อยู่ดีมันตกลงมาแล้วมันก็ตายเองครับทุกคนครับ <laughs> ดูแมงมุมแม่งตายเองในโหมดนี้ เดี๋ยวไปลองไก่ก่อนก็ได้ เออ ไก่มันจะตีเราคืนหรือเปล่า เพราะว่าใน map ชินโกะนี่ไก่โหดมากนะทุกคนนะ เออ น้องภูบอกไปลองกับหมูแล้วหมูไม่เป็นอันตรายนะทุกคนนะเนี่ย หมูไม่เป็นอันตรายหมูมันจะวิ่งหนีนะครับ อืม อ่ะ เจอไก่แล้วครับทุกคนครับ เนี่ยเขาบอกว่าโดนไก่ตีตายกันนะนะทุกคนนะ เออ ดูดิ ภาพเขาให้ อืม เนี่ยไก่วิ่งหนีนะทุกคนนะ อ๋อ แสดงว่าไอ้โหมดนั้นเนี่ยอันตรายจริงๆด้วยทุกคน เออ โหมดนี้นี่ไก่วิ่งหนีนะทุกคนนะ ไก่ไม่สู้เรานะครับ อืม อ่ะ เราจะเบิกพลุเปลี่ยนเวลามาอันนึงนะทุกคนนะ ทำให้มันกลายเป็นกลางคืนก่อนครับ เราจะได้รู้ว่าความโหดของสัตว์ประหลาดในแมปปกตินี้ จะเป็นยังไงนะทุกคนนะ เออ ดูความแรงของมันหน่อยทุกคน ลากมันออกมาครับ ลากมันออกมาไม่ให้แบบเพื่อนมันก็มายุ่งเกี่ยวนะทุกคนนะ อืม ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าแต่ทุกคนดูเลือดไว้เถอะนะ ดูมันตีเราครับ ป้าบเขาให้ ยี่สิบเอง มันตีเราแค่ยี่สิบเองทุกคน เออ มันตีเราครั้งละยี่สิบครับเนี่ยสองทีสี่สิบนะทุกคนนะ แล้วพี่ก็สู้กับมันได้อย่างสบาย แบบนี้ครับเนี่ย อืม เนี่ยเห็นไหม เออ สู้ได้สบายนะทุกคนนะ สู้ได้สบาย ไอ้นี่ปลาเราอ่ะประมาณสิบเดียวครับทุกคนครับ ไอ้ตัวหอกปลาเราแค่สิบเดียวนะทุกคนนะ อืม เดินชนก็ลดแค่ห้านะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมเอาหมัดต่อยยังตายเลยครับ เออ เอาหมัดต่อยมันยังตายเลยนะ เลือดมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนนะ อ่ะ คราวนี้เราไปดู map ที่มีปัญหากันนะทุกคนนะ map ที่มีปัญหากันนะครับ ก็คือ map เราจะสร้างขึ้นมาแล้วให้มันมี plugin ไง ตอนแรกเรากะว่าเดี๋ยวเผื่อเราจำเป็นต้องใช้ plugin นะทุกคนนะ เราก็เลยกด Advanced ไว้นะทุกคนนะ ซึ่งเราไม่ได้เลือก plugin อะไรใส่เข้าไปเลยนะทุกคนนะ ตอนเราสร้างนะครับ ทุกอย่างเป็น random หมดนะเนี่ย อืม creature อะไรก็ไม่มีนะทุกคนนะ มาให้แบบ pure ๆแบบนี้นะครับ เอามาลองดูหมูก่อนเลย ป๊าบก็ให้หมูวิ่งหนีนะครับ หมูวิ่งวิ่งหนีอยู่นะ หมูไม่สู้นะครับ อืม มาดูไก่บ้างครับทุกคนครับ ปาบเขาให้ เนี่ยเห็นไหมไก่มันไล่จิกเราจริงๆด้วยทุกคนไอ้ดาวม่วงแม่งไก่โหดจัด เออ plugin default ดาวม่วงแม่งโหดจัดทุกคน ไก่แม่งไล่จิกเราเลยอ่ะ โอ้โห เข้าใจแล้วว่าทำไมโดนไก่ฆ่าตายกันนะทุกคนนะดูดิ ไก่แม่งทำเลือดพี่ลดไปประมาณยี่สิบเลยนะ เออ มาดูแรดกันบ้างทุกคน ดูแรดกันบ้าง เอ้ยพี่ว่าแรดนี่น่าจะมีอาการน่าเป็นห่วงทุกคน เนี่ยดูดิ โอ้โหแม่งตั้งหน้าตั้งตาขวิดเราเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยดูแรดแรดโหดมาก ตีทีที่ติด stun เลยนะทุกคนนะ เออ กูมีแบบมี buff ด้วยอ่ะ ดูพี่จะตายเพราะแรดแล้วครับทุกคนครับ แม่งแรดแม่งตีพี่ไปครึ่งหลอดแล้วอ่ะ เออ แล้วตีแม่งติด stun ด้วยทุกคนวิ่งหนีไม่ได้ด้วยนะ เออ เออ โหดจริง สีม่วงโหดจริงทุกคน monster เกิดแล้ว รอ monster ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ monster ออกมาตรงข้างนอกก่อนนะ เราไม่อยากเข้าไปในป่าเดี๋ยวมันลุมเรานะทุกคนนะ โหมด advance นี่มัน advance จริงๆ เออ advance นี่ advance จริงๆ monster เกิดอยู่ไกลๆ โอเคครับ เจอละหนึ่งตัวนะทุกคน เออไข่ระเบิด ไข่ระเบิดไม่เอาครับทุกคนครับ ไข่ระเบิดมันเลยโหดจัด เออ พี่ถึงว่าบ้านเราแม่งโดนระเบิดบ่อยครับเพราะว่ามันจืดๆมันระเบิดเลยนะทุกคนนะ อืม อ่ะ มาดูครับทุกคนครับ มาดูหมูป่านะทุกคนนะ หมูป่าที่เราต้องการนะครับ มาแล้วครับ ปักไฟไว้นะครับ จะได้มองเห็นนะทุกคนนะ ให้เห็นกันไปจะจะว่าเราจะสู้หมูป่าได้หรือเปล่านะทุกคนนะ ตีครับ เออ เออ สามที สี่ที ห้าทีนะทุกคนนะอ่ะดูมันตีเรานะครับป้าบเขาให้ครับสามสิบนะครับ แล้วก็ติด skill ด้วยครับเนี่ย มันตีเราสองทีแม็กสามทีจะตายแล้วครับทุกคนครับ อีกทีนึงแตกแน่ครับทุกคนดูดิ โอ้โห มันตีเราแค่แบบไม่กี่ทีเกือบตายเลยอ่ะ มันโหดจัดจริงๆครับทุกคนครับ โอเค แสดงว่าใช่ละ มีปัญหาที่ดาวม่วงทุกคน มีปัญหาที่ดาวม่วง แล้วเราจะแก้ยังไงนะทุกคน นี่ครับ เวลาเราสร้าง map เป็น advance มานะทุกคนนะ สังเกตด้านซ้ายมือเห็นไหมมันจะมีต่างๆแบบนี้ครับ อันนี้คือเป็นภาษาเนาะระบบใหม่ที่เขามีมาให้นะครับ ถ้าใครทำ map แล้วก็มีปรับภาษาให้มันจะมีให้เลือกว่าจะเอาภาษาอะไรนะครับ ตามที่คนสร้าง map มาเนาะ อันที่สองคืออะไรเอ่ย อันนี้ก็คือ plugin ครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห ดูมันใส่ plugin มาให้เราครับทุกคนครับ <laughs> อย่างเยอะเลยครับ โอ้โห นี่ plugin default ตอนเราอะดู map อื่นนะแบบอื่นมันจะไม่มีครับทุกคนครับเนี่ยให้ดูครับเนี่ย เห็นไหม map อื่นมันจะโล่งๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็น map พอเป็น map ดาวม่วงแล้วปุ๊บเนี่ย เออ มันจัดมาให้อย่างนี้เลยครับ ทุกคนครับ อืม มีปืน มี sniper มีอะไรเข้ามาให้อีกนะทุกคนนะดูดิ เออ มีแบบ จัดปืนมาให้ด้วย แต่ไม่รู้ว่า craft ยังไงนะทุกคนนะ นี่ไงนี่ไง วิธีการ craft ปืนนะทุกคนนะ โอ้โหใช้ของเยอะมากเรามาปรับสูตรตรงนี้ได้นะทุกคนนะ ว่าให้มัน craft ง่ายกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ เออ จะได้แบบเอาปืนมาใช้ได้นะครับ ในโหมด advance นะทุกคนนะ อืม ทีนี้เนี่ย เราอยากจะลดความความโหดของเจ้าพวกนี้ลงเราก็ง่ายมากทุกคนแล้วก็กด delete ครับ แล้วก็ลบออกให้หมดเลยนะทุกคนนะเนี่ย เอาออกไปครับ มันก็จะกลับเข้าสู่ความยากเท่าเดิมนะทุกคนนะ เออ ความโหดของเจ้าพวกนี้ก็จะหายไปนะทุกคนนะ แล้วก็กดปุ่ม delete สีแดงๆตรงนี้นะทุกคนนะ เออ แต่ว่า อ่าสำหรับ อ่า เราที่แบบ เราอาจจะใครอยากจะชอบความโหดของมันก็ได้ แต่ว่าอาจจะปรับลดนิดนึงนะทุกคนนะ ดูไข่หน่อยนิดนึงทุกคน เออ ไข่นี่มีเลือดร้อยแปดนะทุกคนนะ อืม drop ของทั่วไปนะครับ มี drop แครองแครอทนะทุกคนนะ การโจมตีนะครับ โจมตีในระยะสามนะครับ อย่าเพิ่งกดมานะทุกคนน้องออฟทีวีนะทุกคนนะ มองเห็นในระยะสิบหกนะครับ โจมตีเป็นการระเบิดนะครับ โจมตีทันทีแล้วทุกคนเนาะ อันนี้เราก็ปรับได้นะทุกคนนะ ปรับให้แบบ อ่า ให้มันเหลือสักสิบสองแบบ ให้มันแบบ อย่าวิ่งกูเข้ามาหาเราเยอะนะทุกคนนะ แบบเข้าไปใกล้ๆค่อยตามเราสักประมาณระยะสิบอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ แล้วระยะระเบิดของมันลดลงหน่อย คือมันต้องมายืนจ่อๆเราถึงจะระเบิด นี่แบบอยู่ห่างสามเมตรแม่งระเบิดเลยนะทุกคนนะ อืม อันนี้เราก็ปรับได้เสร็จแล้วเราก็กด save ตรงนี้นะทุกคนนะ อ่ะ หรือว่าพี่จะปรับหมูป่านะครับ หมูป่านะทุกคนนะมาดูหน่อยครับ เลือดมันร้อยยี่สิบนะทุกคนนะ พลังโจมตีสามสิบนะครับ ลดลงให้มันเหลือยี่สิบเท่าเดิม อ่า แบบนี้ครับให้มันวิ่งสองร้อยเท่าเดิม อ่ะ ประมาณแบบนี้ครับทุกคนครับ มันวิ่งเร็วไป อ่า หรืออะไรประมาณแบบนี้ทุกคนนะ ถ้าดูครับ มัน drop ดอกไม้นะ มีคนบอกว่าไอ้เวอร์ชันใหม่มัน drop ดอกไม้ทุกตัว เดี๋ยวเราก็ดูครับทุกคนว่า อ่า เอายังไงไปนะ นี่คือมัน drop ดอกไม้ทุกอันเลยนะเนี่ย เออ กลายเป็นทุกตัวแม่ง drop ดอกไม้นะทุกคนนะ อืม เราเปลี่ยนก็ได้ทุกคน เปลี่ยนให้มัน drop เป็น อ่า ปีกงูแล้วกันทุกคน เออ drop ปีกงูมา ไหนดูสิ ปีกงูอยู่ไหน นี่ครับ drop เป็นปีกงูทุกคน เออ แล้วก็เอาเอาอันนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนเป็น อ่า drop เป็นทอง เอ้ย drop drop เป็นเหล็กก็ได้ทุกคน เออ หมูป่า drop เหล็กแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เออ การโจมตีนะครับ ระยะการโจมตี หนึ่งจุดหก นะทุกคนนะ เนี่ยมันโจมตีไกลกว่าหนึ่งอ่ะ มันตีแบบ พี่รู้สึกว่ามันตีพี่ก่อนที่พี่จะตีมัน คือมันตีไกลกว่าพี่ครับทุกคนครับ มันตี หนึ่งจุดหก ครับ เพราะฉะนั้นมัน มันตีโดนเราแน่นอนก่อนที่เราจะตีโดนมันนะทุกคนนะ เออ แล้วเนี่ยมันตีตีติด buff ให้เราวิ่งช้านี่อีกเดี๋ยวทุกคนนะ ดูความโหดที่เขาใส่มาให้นะทุกคนนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาเราก็เอาออกแบบนี้ครับ ปิดไปเลยครับ ลดระยะโจมตีมันเป็นปกตินะหนึ่งนะทุกคนนะ แล้วดูระยะการมองเห็นมันครับ ยี่สิบสี่ ครับสุดเลยนะ คือมันยังไงมันเกิดปุ๊บมันวิ่งหาเราเลยครับทุกคนครับ เออ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันกระโดดลงมาจากอ่าฟากฟ้านะทุกคนนะเออ Death from above เราตลอดเลยนะทุกคนนะคือไม่ว่าเราจะกำลังทำอะไรอยู่ครับมันจะพุ่งกูกันมาแบบฟาดเราตายได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าดูครับระยะการไล่ของมันคือยี่สิบสี่นะทุกคนนะโอ้โหมันสุดจัดสุดจัดนะอืมอันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปอ่าคุยกับชินโกะแล้วว่าควรจะปรับมันออกดีไหมนะทุกคนนะแบบนี้มันโหดมันเปลืองค่าประสบการณ์มากทุกคนค่าประสบการณ์กดมาหนึ่งร้อยนี่หมดภายในพริบตานะเออ ตอนแรกที่พี่อ่า ทำเป็นดาวม่วงมาคือพี่ก็กะแบบนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะมาปรับหมูหน่อยว่า บางทีให้มัน ทรัพยากรเราขาดแคลนอย่างเช่นปีกงูเงี้ยเพราะว่าอ่าพีระมิดมันไม่มันไม่เกิดใช่ไหมทุกคนเพราะว่าเราเล่นใน co-op แล้วมันเกิดมันไม่เกิดอ่ะเออไอที่ใช้อยู่กันนี่ก็คือให้ชินโกะไปวิ่งสำรวจก่อนในโหมดเล่นคนเดียวนะทุกคนนะอืมเสร็จแล้วพอเราเปิด host ปุ๊บมันไม่เกิดใช่ไหมเราก็อาจจะให้แบบหมูป่ามีโอกาส drop อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะเออแต่ปรากฏว่าพอทำเป็นดาวม่วงมาแล้วเราไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้เลยนะครับมันโหดจัดไปเลยนะทุกคนนะแล้วดูครับนี่ครับ เออทำอ่าทำดินปืนนะทุกคนนะใช้แร่นรกครับทุกคนครับเออต้องใช้หินจากเมืองนรกนะทุกคนนะในการทำปืนนะทุกคนนะเออในโหมด advance นี่ต้องใส่เกราะใส่ปืนใส่อะไรสู้เลยนะจริงๆเพราะ monster มันโหดมากเพราะฉะนั้นการเอาชีวิตรอดในขั้นตอนแรกนี่ยากมาก เออขั้นตอนแรกนี่ต้องแบบ สร้างบ้านที่แบบดีๆเลยอะสร้างบ้านที่ดีๆเลยอะเออไม่งั้นนี่ดูไอ้พวกนี้มันมีติดตัวโหดๆครับทุกคนครับดีนะหมูมันไม่สู้ครับเนี่ยเออ เนี่ยหมูมันปิดสู้ไว้นะทุกคนนะถ้าหมูมันสู้อีกนี่คือมันเป็นหมูนี่มีหมูตัวเดียวใน map นะทุกคนนะที่ไม่ต่อต้านเรานะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เออแล้วก็เออมีอีกอันนึงที่ใครถามพี่ว่า texture นะทุกคนนะว่าจะเปลี่ยน texture ให้เป็นลายสวยๆยังไงครับก็คลิกตรงนี้แหละทุกคนอันบนสุดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสามอันแบบนี้นะรูปบล็อกนะทุกคนนะอืมเนี่ยเห็นไหมมันจะมี texture ฟรีให้เลือกสามอันครับที่เหลือก็จะเป็นแบบเสียตังค์ซื้ออะไรเนี่ยนะทุกคนนะเราก็ไปดูเอาครับทุกคนครับถ้าเราชอบเราก็ลองเลือกได้ครับเนี่ยเราก็เลือกมาแบบนี้ครับเวลาเข้า map ไปมันก็จะกลายเป็น texture ใหม่นะทุกคนนะเออมี texture การ์ตูนแล้วก็ texture แบบเหมือนอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ อ๋อแต่ว่าบางอันต้องไป unlock มันก่อนครับทุกคนครับ อ่ะไปดูหน่อยว่า unlock เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะทุกคนนะ realistic นะทุกคนนะ เก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนนะส่วนการ์ตูนใช้ถั่ว unlock นะครับเออการ์ตูนนี่ใช้ถั่ว unlock แค่หกสิบเอ็ดนะทุกคนนะหกสิบเอ็ดถั่วนะทุกคนนะส่วน realistic นี่ อ่าราคาเก้าสิบเก้าอ่าเหรียญ mini coin นะทุกคนนะอ่าก็ลองดูได้นะทุกคนนะแต่ว่าเนี่ยถูกลองอันนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้จะเป็น texture แบบน่ารักน่ารักนะทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ